เบาหวานเป็นโรคที่มีผู้ป่วยมากๆในประเทศไทยกว่า หกจุดห้า ล้านคนที่ต้องเผชิญกับโรคนี้และใช้งบประมาณสาธารณสุขมากกว่า สี่หมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทต่อปีทำให้มันเป็นปัญหาสำคัญที่ต้องแก้ไข ดังนั้นวันเบาหวานโลกเป็นโอกาสที่ดีที่ทุกฝ่ายจะร่วมมือกันเพื่อป้องกันและดูแลผู้ป่วยเบาหวานอย่างรอบคอบเพื่อช่วยให้มีสุขภาพที่ดีและคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืน แต่เพื่อที่จะไปถึงเป้าหมายนี้การเลือกโภชนาการที่ดีเป็นสิ่งสำคัญมากทันตแพทย์หญิงดรอรุณีลายธีรพงศ์ผู้อำนวยการการแพทย์ด้านโภชนาการของแอปบอร์ดประจำประเทศไทยกล่าวว่าการเลือกรูปแบบวิถีชีวิตเป็นปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อโรคเบาหวานและการดูแลโภชนาการตั้งแต่ต้นเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง ปัจจัยที่สำคัญอีกประการคือการเคลื่อนไหวร่างกายทันตแพทย์หญิงดรอรุณีกล่าวว่าการเคลื่อนไหวร่างกายช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้เนื่องจากร่างกายจะใช้กลูโคสเป็นพลังงานในเซลล์มากขึ้นและช่วยให้ร่างกายใช้อินซูลินได้อย่างมีประสิทธิภาพขึ้น ดังนั้นการออกกำลังกายเป็นส่วนสำคัญในการดูแลโรคเบาหวาน การดูแลโรคเบาหวานให้ได้ผลต้องมีการตั้งใจและปรับพฤติกรรมให้เหมาะสมกับวิถีชีวิตซึ่งสอดคล้องกับแนวทางของวันเบาหวานโลกปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ให้ความสำคัญกับการจัดการโรคเบาหวานในสถานที่ทำงาน เพื่อช่วยให้คุณสร้างสุขนิสัยที่ดีระหว่างวันทำงานมีเคล็ดลับง่ายๆที่ช่วยให้คุณดูแลสุขภาพของตัวเองได้ดียิ่งขึ้นเช่นวางแผนการกินอย่างรอบคอบโดยคิดล่วงหน้าและเตรียมแผนสำหรับอาหารเช้ากลางวันเย็นและของว่างซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการดูแลสุขภาพของผู้ป่วยเบาหวาน เลือกคาร์โบไฮเดรตที่ดีต่อสุขภาพเช่นข้าวบาเล่ข้าวโอ๊ตควิโนผลไม้บางชนิด และถั่วต่างๆซึ่งมีค่า จี ไอ ต่ำช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้อย่างมีประสิทธิภาพ ใส่ใจในสิ่งที่เลือกรับประทานเป็นของว่างต้องเลือกที่มีคุณค่าทางโภชนาการเช่นถั่วไม่ใส่เกลือผลไม้ หรือผักที่อุดมไปด้วยวิตามินแร่ธาตุและใยอาหารเพื่อช่วยรักษาสุขภาพที่ดี ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอที่มีความเข้มข้นปานกลางอย่างน้อย หนึ่งร้อย ห้าสิบ นาทีต่อสัปดาห์เช่นการเดินเร็วการวิ่งเหยาะๆหรือว่ายน้ำซึ่งช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้การดูแลโภชนาการของผู้ป่วยเบาหวานควรปรับให้เหมาะกับความต้องการเฉพาะบุคคลและพฤติกรรมและวิถีชีวิต ในที่ทำงานในแต่ละวันก็มีส่วนสำคัญต่อผลลัพธ์ด้านสุขภาพโดยรวมการเริ่มปรับเปลี่ยนรูปแบบการใช้ชีวิตและดูแลโภชนาการตั้งแต่เนิ่นๆถือเป็นสิ่งจำเป็นเพื่อช่วยให้การดูแลโรคเบาหวานอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นและอาจช่วยให้ผู้ป่วยบางรายสามารถควบคุมโรคจนเข้าสู่ภาวะเบาหวานสงบได้ เริ่มจากการเลือกอาหารที่ดีต่อสุขภาพในแต่ละวันและขยับร่างกายให้มากขึ้นระหว่างวันทำงานการเปลี่ยนแปลงเล็กๆเหล่านี้ หากทำอย่างต่อเนื่องจะส่งผลดีต่อสุขภาพได้อย่างชัดเจน การปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพเพื่อวางแผนโภชนาการและวิถีชีวิตให้เหมาะสมกับกิจวัตรและสภาพแวดล้อมในการทำงานถือเป็นสิ่งสำคัญ ทันตแพทย์หญิงดรอรุณีกล่าวสรุปว่าการดูแลโภชนาการของผู้ป่วยเบาหวานเป็นสิ่งสำคัญมาก และการปรับพฤติกรรมและวิถีชีวิตในที่ทำงานในแต่ละวันก็มีส่วนสำคัญต่อผลลัพธ์ด้านสุขภาพโดยรวมการเริ่มปรับเปลี่ยนรูปแบบการใช้ชีวิตและดูแลโภชนาการตั้งแต่เนิ่นๆถือเป็นสิ่งจำเป็นเพื่อช่วยให้การดูแลโรคเบาหวานอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นและอาจช่วยให้ผู้ป่วยบางรายสามารถควบคุมโรคจนเข้าสู่ภาวะเบาหวานสงบได้